คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่หรือไม่ ให้เราแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ยอดเยี่ยมนี้แก่คุณ เรื่องราวความรักนี้เกี่ยวกับความรักที่ดียอดเยี่ยมของพระเจ้าผู้ทรงสร้างสวรรค์ แผ่นดินโลก และสิ่งอื่นๆ รวมถึงคุณและฉัน พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ในปฐมกาล พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในฟ้าสวรรค์และโลก พระเจ้าทอดพระเนตรทุกสิ่งที่ทรงสร้างขึ้น ทรงเห็นว่าดียิ่งนัก เวลาเย็นและเวลาเช้าผ่านไป นี่เป็นวันที่หก อะไรคือสิ่งทรงสร้างที่มีความสำคัญที่สุด ในสิ่งทรงสร้างทั้งหมด มนุษย์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างมหัศจรรย์และน่าครั่นคร้าม ข้าแต่พระเจ้า พระดำริของพระองค์สำหรับข้าพระองค์นั้นเลิศล้ำ รวมกันแล้วก็ยิ่งใหญ่นัก หากจะนับก็มากยิ่งกว่าเม็ดทราย พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีอิสรภาพทางความคิด เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มนุษย์มีอิสรภาพทางความคิด หุ่นยนต์ไม่มีความรู้สึกหรืออิสรภาพทางความคิด เพื่อที่จะรักและนมัสการพระเจ้า และรักผู้อื่น การมีครอบครัวก็เป็นความคิดของพระเจ้า จงมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง และทวีจำนวนขึ้นจนเต็มโลก แต่เมื่อพระองค์มองมาที่ครอบครัวของเราหลายครอบครัว พระองค์ทรงเศร้าพระทัยและทรงเป็นห่วง ความทุกข์ยาก ปัญหา และความยากลำบาก ปัญหาครอบครัวและความสัมพันธ์ ความเครียดด้านการงานและปัญหาการเงิน ความเครียดด้านการเรียนและความกลัวเกี่ยวกับอนาคต ความเจ็บไข้ ความทุกข์ยากและไร้ความหวัง พระเจ้าแห่งความรักทรงปรารถนาที่จะเข้ามาช่วยเรา พระเจ้าแห่งความรักที่เราพูดถึงนี้คือใคร พระองค์มีชื่อว่าพระเยซู พระคัมภีร์เปิดเผยกับเราว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง ทั้งที่สิ่งที่มองเห็นได้ และสิ่งที่มองไม่เห็น สิทธิอำนาจในสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นของพระเยซู พระเยซูทรงทราบความยากลำบากและความเจ็บปวด พระองค์ทรงทราบในยามที่เราเศร้า กังวล และกลัว พระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านพักสงบ สำหรับมนุษย์ก็เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ พระเยซูทรงรักเราและปรารถนาที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อช่วยเราให้มีความหวังใหม่และความหมายในชีวิต แต่เพื่อที่พระเยซูจะสามารถเข้ามาในชีวิตของเราได้ พระองค์ต้องจัดการกับความบาปของเราก่อน พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระเกียรติสิริของพระเจ้า จริงไหม ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์แตกสลายเมื่อเราทำบาป พระเจ้าทรงทราบบาปทุกอย่างที่เราได้ทำ การโกง การนอกใจ การไม่ให้อภัย ความเกลียดชัง ฆาตกรรม ความอิจฉา ความหยิ่ง การคิดว่าตัวเองถูกต้อง การขโมย ราคะ การดูภาพโป๊ การโกหก ไม่ให้เกียรติพ่อแม่ การเมา การมีส่วนร่วมในไสยศาสตร์ พูดลามก ไม่เชื่อในพระเยซู ความขมขื่น ความเห็นแก่ตัว การนมัสการพระเทียมเท็จ การมีเพศสัมพันธ์ในเครือญาติ การแช่งสาป และการสบถสาบาน ไม่มีสิ่งใดที่ทรงสร้างไว้จะซ่อนเร้นจากสายพระเนตรของพระเจ้าได้ ทุกสิ่งถูกเปิดเผยและถูกตีแผ่ต่อพระเนตรของพระองค์ ผู้ซึ่งเราทั้งหลายต้องกราบทูลรายงาน พระเยซูอยากปลดปล่อยเราจากความบาปและพันธนาการ เพราะความบาปมีผลที่เจ็บปวด ผลของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ความตายนิรันดร์ ความทรมาน ความเศร้าโศก ความมืด ความเจ็บปวด ความหิวกระหาย ความกลัว ความขมขื่น มารซาตานและทูตสวรรค์ที่ชั่วร้าย ไฟที่ไม่มีวันดับ ความเสียดาย ชีวิตนิรันดร์ที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ไม่มีความมืดหรือความกลัว หรือความหิวหรือความกระหาย ไม่มีความตาย น้ำตา ความเสียใจ การร้องไห้ หรือความเจ็บปวด ใครจะช่วยให้เราไปสวรรค์ได้ พระเยซูได้แบกรับผลของความบาปแทนเรา พระองค์ทรงทนทุกข์จากความตายเพื่อช่วยเราให้รอด แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์เองแก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา หลังจากพระเยซูได้ทรงวายพระชนม์ พระองค์ทรงฟื้นพระชนม์ขึ้นในวันที่สาม พระองค์ทรงถูกรับขึ้นสู่สวรรค์หลังจากฟื้นพระชนม์สี่สิบวัน พระเยซูทรงพระชนม์อยู่ พระผู้ช่วยและจอมเจ้านายได้ฟื้นขึ้นแล้ว พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับเราคือ ถ้าเราเชื่อและกลับใจจากความบาปและแสวงหาการให้อภัย ทรงอภัยบาปและชำระเรา เราจะได้รับความรอดและได้รับชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ เราจะได้เป็นบุตรของพระเจ้า ชีวิตนิรันดร์ที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ไม่มีความมืดหรือความกลัว หรือความหิวหรือความกระหาย ไม่มีความตาย น้ำตา ความเสียใจ การร้องไห้หรือความเจ็บปวด บนสวรรค์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาของพระองค์ ของขวัญแห่งการไถ่เพื่อคุณ ฉะนั้นจงกลับใจใหม่ และหันมาหาพระเจ้า เพื่อบาปทั้งหลายของท่านจะถูกลบล้างไป เพราะท่านเชื่อด้วยใจ จึงทรงให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรม และเพราะท่านยอมรับด้วยปาก จงทรงให้ท่านรอด จงเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า แล้วท่านกับครัวเรือนของท่านจะได้รับความรอด คุณปรารถนาที่จะกลับใจจากความบาป และรับของขวัญแห่งความรอดจากพระเจ้าหรือไม่ คำอธิษฐานแห่งความรอด เพื่อที่จะรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเป็นจอมเจ้านาย พระเยซูที่รัก ขอบคุณที่ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อจ่ายราคาความบาปของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมรับว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาป และไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ข้าพระองค์ขอกลับใจจากความบาป ขอทรงให้อภัยข้าพระองค์ และชำระข้าพระองค์จากความบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ โดยพระโลหิตอันล้ำค่าของพระองค์ ในเวลานี้ข้าพระองค์ขอเปิดหัวใจต้อนรับองค์พระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยและเจ้านาย และเป็นพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์จะไว้วางใจ เชื่อฟัง และนมัสการตลอดวันเวลาในชีวิตของข้าพระองค์ ขอขอบคุณพระเยซูสำหรับพระเมตตาและพระคุณ และของขวัญแห่งความรอด ข้าพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับคุณ เพื่อนเอ๋ย ถ้าคุณอธิษฐานต้อนรับพระเยซูจากใจของคุณ ฉันอยากจะแสดงความยินดีกับคุณ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อคุณติดตามและเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า จะมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้า ในคนบาปคนเดียวซึ่งกลับใจใหม่ เพราะคุณมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า และฉันชื่นชมยินดีร่วมกับบรรดาทูตสวรรค์เพราะความรอดของคุณ พระเจ้าทรงประทานพระสัญญากับทุกคน รวมถึงคุณผู้ที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระจอมเจ้านายและผู้ช่วยให้รอด คุณได้รับการยกโทษจากความบาป และได้รับการชำระให้สะอาด ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม จะทรงอภัยบาปและของเรา และชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น คุณได้รับความรอดและได้รับชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณจะเป็นลูกของพระเจ้า ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า และพระสัญญาอื่นๆอีกมากมายที่มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้คุณทำเพื่อที่จะเติบโตฝ่ายวิญญาณ หนึ่ง เข้าร่วมคริสตจักรที่มีความเชื่อในพระคัมภีร์ และให้เราพิจารณาดูว่าเราจะปลุกใจซึ่งกันและกัน ให้มุ่งสู่ความรักและการการกระทำที่ดีได้อย่างไร อย่าให้เราขาดการประชุมเหมือนที่บางคนได้ทำเป็นประจำ แต่ให้เราให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้น และทำเช่นนั้นให้มากยิ่งขึ้นอีก เมื่อเห็นว่าวันนั้นใกล้เข้ามาทุกที สอง แบ่งปันความเชื่อและข่าวดีแห่งความรอดให้แก่ผู้อื่น พระเยซูทรงเข้ามาหาพวกเขาแล้วตรัสว่า สิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์และในแผ่นดินโลกทรงมอบไว้แก่เราแล้ว ดังนั้นจงไปสร้างสาวกจากมวลประชาชาติ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปตราบจนสิ้นยุค สาม อ่านพระคัมภีร์ สม่ำเสมอเพื่อที่จะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์ เป็นแสงสว่างส่องทางของข้าพระองค์ มีคำเขียนไว้ว่า มนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ดำรงชีวิตด้วยทุกถ้อยคำจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้คุณทำเพื่อที่จะเติบโตฝ่ายวิญญาณ สี่ อธิษฐานเป็นประจำสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำหรือพบเจอ อย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจ จะปกป้องความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ห้า วางใจพระเจ้าด้วยสุดใจในทุกสถานการณ์ในชีวิตของคุณ จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างหมดใจ อย่าพึ่งความเข้าใจของตนเอง จงยอมรับพระองค์ในทุกวิถีทางของเจ้า และพระองค์จะทรงทำทางของเจ้าให้ราบเรียบ คุณจะไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป แต่จะเดินด้วยความช่วยเหลือและการนำของผู้เชื่อในพระคริสต์ ถ้าท่านสนใจที่จะศึกษาต่อเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ ให้ท่านส่งอีเมลมาที่ อีเมลบนหน้าจอนี้ ขอบคุณค่ะ